เอาละครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ ark eternal ของเราอีกเช่นเคยครับผมรู้สึกว่าหน้าตาผมนี่มันจะดูแบบว่ากลายเป็นสัตว์ประหลาดขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะตอนนี้ <laughs> ไอหมวกที่แบบใส่ดันไปอยู่ในหัวเว้ยเฮ้ยหัวกูโตเหรอวะตอนนี้โอ้โห แสดงว่ากินข้าวน้อยนะครับก็เลยไปโตที่หัวมาทุกคนอ่ะโอเควันนี้ถึงเวลาที่เราจะทำการนะครับวิวัฒนาการร่างให้กับอินโดมินัสกอริลล่ากันแล้วนะทุกคนเราขาดแค่โทเค็นอีก1เหรียญ ตอนนี้มี3สายให้เราเลือกไปได้ครับ มีไฟ lightning แล้วก็พิษเอา ธาตุพิษดีกว่ามั้งผมว่าธาตุพิษนี่อาจจะช่วยในการจับสัตว์นะครับทุกคน โอเคไป จัดไปแล้วครับตอนนี้ที่เหลือขอคืนนะครับ มาเลยรอครับเฮ้ยเลเวลยังได้เอาเติมไปก่อนเติมไปก่อนที่จะกลายร่างตอนนี้ปัจจุบันนะครับ302เดี๋ยวดูว่าหลังจากที่มันทำทุกอย่างเสร็จแล้วมันจะได้เลเวลเดิมหรือยังไงค่อนข้างนานนะครับสำหรับการวิวัฒนาการตอนนี้ได้ยังวะเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปเปิดดูดิเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียว เดี๋ยวรอดูรอชมนะครับเฮ้ยบาเรียมาแล้วทุกคนโอ้ โหอย่างเท่ โหนี่มันกลายเป็นแบบว่า โอ้โห เป็นแมทริกเลยนี่หว่าทุกคน โคตรเท่อลังการ ตัวเหมือนเท่าเดิมไหมน่าจะเท่าเดิมเดี๋ยวลอง ดัมมี่อยู่นี่นะครับมา เท่าไหร่ 8,000 กว่าค่าสลบศูนย์เอ้า เฮ้ยมึงเป็นตัวพิษแต่ค่าสลบศูนย์แล้วกูจะเอาตัวพิษมาเพื่ออ๋อนี่ขึ้นแล้ว อุ้ย 80,000 เคาะไป 3-4 ทีโดน 300,000 แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนจะสลบได้บ้างนะครับตอนนี้เลือดมาดำเนินอยู่ที่ 864,000 หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ 800,000 ที่8 ล้านนี่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีนึง อุ้ยทำไมเลือดมาตั้ง8 ล้านในเดิมๆอ่ะทุกคน อลังการเกิน นี้ต้องจัด XP ตั้งหน่อย Medium XP เติมไป2ขวดนะครับตอนนี้ เลือดเยอะๆผมว่ามันเป็นสายจับสัตว์ต้องเลือดเยอะๆเลือดเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะไป100 ล้านแล้วโอ้โห175 ล้านน้องๆอุ้ย เฮ้ยโคตรเถื่อนเลยนะเนี่ยเลือดขนาดนี้ ไม่น่าจะมีใครตีมันตายแล้วผมว่า potion ในการเติมเลือดโอ้โหหมดแล้ว ผมว่าเอาไปอีกดีกว่าแล้วก็ damage นี่ลองเติมไปนิดนึง ลอง 2,500 นะครับ ขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวเอาตีไม่โดน ขึ้นเป็น 14,000 ค่าสลบ 400,000 นะครับลองทีละขั้นดูว่าจะเติมค่าสลบได้ไหม ลองดู 150,000 โอเค เติมไปอีกอ่ะ damage 3,000 3,000 ขึ้นเท่าไหร่ 300,000 โอ้ได้ ผมไม่อยากให้มันแรงเกินไปอ่ะสุดไปเลยครับตอนนี้เลเวลยังได้นิดนึง 5,800 damage 33,000 ค่าหลบ 700,000 อุ้ยสุดยอด ตอนนี้เราต้องหาไอ้นี่ก่อน หายา มียากินบ้างวะในนี้เราต้องการ potion นะครับ potion มีไหมในนี้ไม่มีด้วยเดี๋ยวลองตู้นี้ตู้นี้มีหรือเปล่า ตู้นี้โอ้โหลูกแก้วอะไรเพียบเลยเนี่ย แต่ยาก็ยังคงไม่มีครับ ยาต้องลองดูใน Bacon Overlord แล้วแหละ อ่ะตัวนี้น่าจะพอมีมั้งนี่มี2ขวด อันนี้อะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อน stamina ไม่น่าจะได้ใช้พวก tame tame เอามาก่อน โอเคประมาณนี้เฮ้ยมันมีลูกดอกอันนี้ด้วยเหรอจับอัลฟาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ไงลูกดอกจับอัลฟาส่วนตัวผมเมื่อกี้เหมือนจะมี drop มาเหมือนกันลูกดอกได้2ดอกนะครับสีม่วงสีม่วงนี่ลูกละ400,000ส่วนตัวนี้ใช้จับอัลฟาไม่แน่ใจว่าลูกละเท่าไหร่ เอาละเราจะเติม potion ให้กับลิงนะครับ potion 1อันจัดไปตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ200ล้านหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน262ล้านนะครับเลือดสูงสุด ตอนนี้รีมา200ล้านแล้วไปกัน ท่ามีอะไรบ้างเมื่อกี้ลืมลองท่าเลยกด C มีปะ โอ้เคาะอกนะครับเสียงอย่างดังที่ขวาที่ขวาปาหินโอ้โหไม่ได้ลองท่าปาหินเลยโอ้ยตีโอ้ยตัวธรรมดาตายครับกด X มีปะ control มีเหวี่ยงด้วยเอ้าท่าเหวี่ยงยังมีท่าเหวี่ยงยังมีน้องๆ โหยมันเลยทีนี้ รู้อะไรวะเนี่ยอโลเหรอเดี๋ยวไปหาอโลหรือทีเล็กก็ได้เอ้ยทีเล็กขอรับมาไงวะ ขอรับเล็กนะครับแล้วก็น่าจะจับได้วะทุกคน มีค่าสลบเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนเลือดเท่าไหร่เลือด 4,000 นี่น่าจะทีเดียวตายเว้ยมา เอาหินไปครับอู้สลบเลย <laughs> เจอหินกูทีเดียวร่วงเลย กูโหดรู้ว่ามาไอ้เตาเดี๋ยวไม่โดนเวียงขึ้นบ่าวทีเดียว <laughs> ทีเดียวดาวเวียงทีเดียวเลยรู้ robot อู้2 ล้านนะครับ2 ล้าน2 ล้านโอ้ยอุ้ยขึ้นอยู่ไปโดนคอรับเล็กนะครับเอาเด้อย่าเข้ามาอย่าโอ้สุดยอด จับ robot ได้ก็คือระดับ prime นะครับเอาอยู่แล้วเพราะว่า robot นี่มันเป็นสายที่ระดับ prime ล้วนๆอ่ะตีให้ตายเต่าไรนิ่งกูไม่เอา ไอตัวนี้เอาไว้สัก2ตัวแล้วที่บ้านมีอยู่แล้ว1ตัวนะตัวนี้ เขาบอกว่ากินไอตัวเบอร์รี่ก็ได้ เบอร์รี่ผมมีอยู่นะถ้าจำไม่ผิดเบอร์รี่เขียวอะ เบอร์รี่เอออะไรมาอีก raptor ไฟมาไงมึงเนี่ยเอาเวียงเอ้ยพอพี่พอก่อนโอ้เอ้ยโอ้แม่งทุบใหญ่เลยไอ้นี่เป็นไงบ้างยังอยู่ยังรอดอยู่เกือบไป จัดไปเลยลูกเดียวครับอยู่ครับเรียบร้อยสีแดงกูขอคืนเลือดเท่าไหร่ 1,400,000 ป่ะ1,468,801เลือดมาเยอะๆเพเลยนะไอ้พวก robot พวกนี้ตัวนี้เราเคยเล่นมันไปแล้วเดี๋ยวส่งกลับบ้านไปเลยแล้วกัน ไปเจอกันที่บ้านแต่เราจับไว้ก่อนเพราะว่าเราจะมาลองค่าสลบของลิงไงลิงนี่สรุปเลยโอ้โหค่าสลบโคตรโหด อย่างนี้มันต้องไปนี่เว้ยแดนลาวาทุกคนแดนลาวานี่ตัวเทพเยอะ แดนลาวาอยู่ตรงนี้ ไป เดี๋ยวนี้ผมสามารถจัดการได้หมดเลยเนี่ยนั่น raptor นั่นก็หลับนี่หว่าน่าจะหลับโดยลิงผมนี่แหละเอากีก้าตัวนี้นี่หว่าที่อันเดพานกวนก่อนนะฮะ มาหวดด้วยหิน ล่วงเปล่า คูก่อนเวียง ทุบมา หล่น <laughs> หล่นเลยสบายเฮ้ยกระดูกว่าไงเลือดตั้ง8 ล้านพวกเลสเล็ก ไม่ไหวครับแล้วก็ตัวยีราฟ นี่ tame ได้นี่หว่ามันบอก tame ได้นะ ลองดูไหมเป็นตัวน้ำแข็งด้วยปกติตัวน้ำแข็งโหดอ๋อแต่เราอยู่ใกล้โครงกระดูกเกินไปไม่ได้ ไม่งั้นมันจะตีเราครับ งั้นลองต้องจับกีก้าก่อนแม้ว่าตัวนี้เราจะเคยมีแล้วเราก็ต้องเอาไปครับทุกคนเพราะว่าของฟรีรวบรวมกองทัพให้ได้เยอะยิ่งดี เหมือนค่าหิวมันจะลงไปด้วยเว้ย กินอะไรได้บ้าง กินเนื้อนี้ได้แต่ขึ้นน้อย มันต้องเป็นเนื้อพรามปกติว่ะ เนื้อพรามปกติผมไม่มีด้วยเอาเนื้ออัลฟาไปเลยได้ป่าวะเสียเวลา อันนี้แหละอยู่ไม่ต้องรอช้าอยู่ ที่เหลือมึงเอาไปกิน นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้อ๋อมีตัวมาบุกมีตัวมาบุก ไป เดี๋ยวกูขี่เองตัวเนี้ยเดี๋ยวกูจัดให้ มาคูก่อนคูก่อนเวียง เวียงล่วง แรปเตอร์ล่วงแล้ว ตรงนี้อะไรทีเล็กสายฟ้ายังเหรอยังเหรอดูนี่จะหล่นเปล่าโอ้โหภายในพริบตา โคตรโกงคิดแบบถูกมากๆเลยที่อัพมาเป็นสายเนี่ยทุกคนถ้าอัพเป็นสายอื่นนี่จับสัตว์ยากมาก อ่ะกีก้ามึงได้เวลากลับบ้านแล้วโผล่มาได้ลุยกันเลยนะครับตอนนี้ แม่วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า สะใจมากๆที่ได้ตัวนี้ ส่งไป เดี๋ยวไปดูด้านหน้านู้นผมต้องเอา speed ผมเพิ่มบ้างเดี๋ยว costume มาใส่เมื่อกี้เราถอด costume มาแล้วไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย costume หายไปไหนอ๋อ สงสัยเมื่อกี้ตอนกดทิ้ง costume หลุดไปด้วยป่ะอ๋อนี่อยู่นี่เอ้าแล้วทำไมพิมพ์ไม่เจอแสดงว่าไม่ใช่500เหรออ๋อ costume 200หรือเปล่า โอ้โห อะไรกันนักหนามาเด้ก็มาเด้มาเด้ครับ ถึงกูจะฆ่ามึงไม่ได้แต่ว่า มึงก็ฆ่ากูไม่ได้เช่นกันเพราะว่าเลือดกูเยอะ เลือดกูทั้ง200กว่าล้านระดับบอสนะเว้ยเดินเหวี่ยงเดินเหวี่ยงเอานี่ตัวปิ้นว่ะปิ้นแอนดริวทีเดียว ทีเดียวอยู่เลยฝั่งนู้นกีก้าอะไรอีกหลายตัวเลยวะเนี่ยฮะ อะไรกันฮะ อะไรกันอะไรกันอะไรกันลอยโอ้โห ลอยอย่างไกล ได้หมดได้หมดข้างบนอะไรข้างบน เดี๋ยวดูก่อนพรามอาเจน ไม่เอาไม่เอาโอ้ยไอตัวโครงกระดูกตามกูมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวตัวนี้ไม่เอา ตีนาน เดี๋ยวต้องการตัวเทพกว่านี้ ไอเทพกว่านี้จะไปหาจากที่ไหนวะเนี่ยไอ้นี่ไอหมีไอ้นั่นนี่หว่าไอ้นี่ถ้าฆ่าแล้วน่าจะได้ตัวใหม่ๆมาเกิดเดี๋ยวตีให้ตายก่อน โอ้ตัวนี้เลือดเยอะว่ะ โอ้ตัวนี้มันเป็น Eternal Fish มันคนละอันกับที่เรามีแล้วก็จับค่อนข้างง่ายเดี๋ยวผมฟาร์มเนื้อ Prime เยอะๆหน่อยอ๋อเนื้อ Prime มีเป็นพันแล้วนี่หว่าอุ้ยทำไมได้เยอะจังวะ ผมก็คิดว่ามันเพิ่งมาไม่น่าจะโหดขนาดนั้นที่ไหนได้เนี่ยเนื้อ Prime มาเต็มเลย จัดไปละกันตอนนี้แต่ตัวที่เราจับไปที่บ้านเราอ่ะเลือดมันโคตรน้อย ไม่ได้เหมือนตัวนี้นะเว้ยตัวนี้โหดมากเลยเลือด สุดยอด แสดงว่าลิงผมนี่ตีแล้วก็ เหมือนกับจะลดค่าหิวไปด้วยได้หรอมั้ง หน้าลิงผมยังทนอยู่ครับตอนนี้ให้มันแทงไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะส่งหมีไป หมี passive ไม่ต้องลุย โอเคขี่ได้เลยปะขี่ไม่ได้นะเราต้องไปเอาที่ขี่ที่บ้านมาก่อน เอาละกลับไปบ้านเดี๋ยวไปเจอกันวันนี้จับแหลกเลย ส่วนไอ้ลิงมาขึ้นขี่ขึ้นขี่ขึ้นขี่ยากมากเดี๋ยวต้องที่ท้องอุ้ย ขึ้นยากเหลือเกิน โอเคมันตีไม่เข้าจริงด้วยนะครับ เลือดเยอะขนาดนี้ถ้าเข้าก็แปลกแล้วส่วนตัวนี้ตัวเล็กธรรมดา หวดเลยเนี่ยผมว่าไอ้เล็กตัวเนี้ยสายพันธุ์เนี้ยน่าจะเป็นแบบตัว TLC ที่ใช้ potion ได้เอาไอ้นี่ มึงหล่นมาอย่างนี้เลยเหรอนี่สายฟ้า สายฟ้าต้องเป็นแบบ potion ที่อัพไปน้ำแข็งอย่างเดียว วิ่งต่อเลย มีอะไรแปลกๆไหมแถวนี้ นั่นไงสไปโน โครงกระดูกครับ แล้วก็ T-Rex Prime Rex Prime เรามียังวะ จำไม่ค่อยได้ว่ะ เอาไปด้วยไหมเดี๋ยวลองล่วงว่าเอา ล่วงป่ามึงมาพ่นไฟใส่กูเหรอเอาเด้เอาเด้ ใครแน่กว่าหล่นไฟนี่เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนั้นไม่เอาหรอก อยากได้ตัวนี้ ไวเวิร์นมาไม่โดนว่ะเอาหินปลาหิน ปลามั่วไปก่อนเฮ้ยใครตุ๋ยด้านหลัง อย่าเสือกอย่าเสือกอย่าเสือก อุ้ยตัวนี้โหดโหดอยู่อุ้ยตีจนลอยตัวที่เล็กด้านนู้น <laughs> ด้อมด้อมมองมองอะไรวะเนี่ยไอ้นี่เที่ยวมาส่องชาวบ้านเขา อยู่ไทยแลนด์นัดหลับไปแล้วนะครับตัวนี้ตายเอาเนื้อมา โอเค ไปยาวไปยาวไป ฝั่งนี้ธาตุพิษ ทีเล็กนี่ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจแล้ว เดี๋ยวต้องไปหา wyvern ที่มันบินลงมาแล้วก็แบบจับง่ายๆหน่อย อ๋อตรงนี้ก็เราจะถึงเกาะ The Center แล้วนี่หว่า ผมว่าลิงตัวนี้น่าจะว่ายน้ำไวอยู่นะ ไปเกาะ The Center ก็ได้นี่ทุกคน ไปครับไปไม่อยู่แล้วตรงนี้ กระโดดมา นี่ไงอันนี้อะไรลอยอยู่ใต้น้ำวะเนี่ย ตัวอะไรวะ Space Panda ไอ้นี่ที่มึงไล่กูปะที่มึงไล่กูหรือเปล่ากูมีที่ขี่มึงเยอะเลยกูจำได้ ตามกูมานี่ ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลยบนนี้กูจะเคลียร์กูจะเคลียร์แม่งทำไมมันเอา control ไปเป็นท่าหมุนวะเนี่ย มันเล่นยากมากเลยนะ จริงๆมันน่าจะอยู่ท่ากด C ถ้ากด C แล้วจะใช้ง่ายมาก หมุนไปหมุนไปมายัง Space Panda เอาไอ้นี่ของกูไม่ใช่เหรอมึงยังไม่ได้กลับไปอีกเหรอเนี่ย ลืมมังกรไว้ตรงนี้ตวง มาช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันเคลียร์ช่วยกันเคลียร์เผื่อจะมีบอสมา จะซัดให้ร่วงเลย มีไหมบอสไม่มีมีแต่โดโด้ เฟสแพนด้ากูว่าหลับแล้วมั้งเนี่ยหลับยัง โอ้ยังไม่ขึ้นเลยค่าสลบอุ้ยตั้ง13 ล้านนะค่าสลบ มึงบ้าปะเนี่ยฮะเดี๋ยวตีดิ ขึ้นอยู่แต่เหวี่ยงในน้ำไม่โดน ถ้าเหวี่ยงใช้ในน้ำไม่ได้ ลองขึ้นมา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอเคมึงว่ายน้ำไม่เป็นเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอุ้ยเรียกสมุนหมีเรียกสมุนหมีเรียกสมุนหมีไอตัวนี้แหละที่เห็น part แรกๆมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มังกรไม่ต้องเอาสเปซแพนด้าตายหาเลยครับ อุ้ยมังกรกูโหดว่ะ เรียบร้อยเลยตายหมดมาแป๊บเดียวรอดเกลี้ยง โอ้โหกูสาจะลงไปจับ มาฆ่าเฉยเลย มาด้านนี้ต่อเลยครับทีนี้เอานั่นไอ้นี่นี่หว่าใช่เปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว Bacon Overlord Bacon Overlord มาเลเวล155ผมว่าตัวนี้น่าจะทำค่าตลบ Bacon Overlord ได้เว้ยเดี๋ยวลองดูขึ้นเปล่าขึ้น หล่นไหมหล่นไหมหล่นเลยทีเดียวอยู่ เหลือแต่สมุนมันนะตอนเนี้ย สมุนมันนี่เราน่าจะตีเข้าอยู่มั้งตีเข้าปะ โอ้ยตีเข้าแต่นานว่ะ นาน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 ไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้ก่อนเกะกะเกะกะเอาไป เดี๋ยวค่อยกลับมาฆ่ามันนะ Bacon Overlord จะได้เก็บคริสตัลได้ไม่ต้องจับหรอกเต็มบ้านหมดแล้วไอ้ตัวนี้แค่ลองค่าตลบเฉยๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่บึงต่อนะครับ เผื่อจะมีตัวเทพๆรอเราอยู่นี่อีกตัวหนึ่งอันนี้ลาวา ลาวา golem ลาวา golem นี่ก็เลือดเป็นล้าน แต่มันจะจับง่ายกว่าตัว Bacon Overlord อ่ะไปไปไปคาโน่ไหมหล่นครับเรียบร้อย คาโน่พามหน้าเอาเหมือนกันว่ะ อะไรวะเนี่ยเอ้ยนกฮูกนกฮูก ลงมาดิลงมาดิ ไม่ลงวะกระโดดตีได้ป่าวะเอ้ยกระโดดตีก็ได้นี่หว่าอ่ะเดี๋ยวจับ2ตัวนี้ก่อนข้างล่างไอเคนี่หว่า เดี๋ยวระวังไอเคระวังไอเค ตีก่อนตีก่อนเคอะไรเคอะไรธรรมดาเหรอตายไป สถานการณ์สงบแล้วทีนี้จับกันเลยดีกว่า ไอตัวนี้อ๋อตัวนี้เป็น Eternal Alpha เอาผมเปิด Inventory ตัวนี้ไม่ได้นะ ตัวที่มันอยู่ในนั้นอ่ะส่วนตัวนี้น่าจะได้โอ้แต่ว่ามันว่ายน้ำโคตรไว มา ใช้เนื้อพรามสีฟ้าของนี่ไม่ได้แล้วนี่หว่าตอนนี้ เรียบร้อยครับทาโน่ กลับไปก่อนเลยเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน วันนี้ค่อนข้างที่จะจับแหลกลานอย่างแท้จริงอุ้ยข้างหลังตัวเบ้งเฮงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวดหน่อยพี่หวดมันหวดมันพี่ หวดมันเร็ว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 ต่อยต่อย โดนโดนทีเดียวหล่นเรียบร้อยล่วงอู้อู้ มาเลยครับโอ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรมาข้างหลังกูโอ้ยอะไรวะ เอ้า มาไงแมงกะพรุนมาไง แมงกะพรุนนี่น่าจะเกิดเพราะว่าเราไปตีจระเข้ตัวนั้นเหรอ ตัวนี้น่าจะ tame ได้เหมือนกันอ๋อใช้เนื้ออัลฟาโอเคกูเอาเผื่อแม่งขี่แมงกะพรุนได้เดี๋ยวลองดู ได้ไม่ได้กูไม่รู้ละจัดไปเฮ้ยเดี๋ยวเนื้อข้าวหมดเหลือแต่เนื้อพราม ใส่ไปเนื้อพรามกินปะ เรียบร้อยครับแมงกะพรุน เฮ้ย มันบอกให้ติดตั้งที่ขี่ มึงใช้ที่ขี่ตัวอะไรวะเดี๋ยวกูดูหน้าตามก่อนเอาหน้าตาแม่งไม่มีด้วย พิมพ์เจลลี่ เจลลี่เจลลี่เจลลี่ไม่มีกู force tame มึงเลยไม่ได้เดี๋ยว force tame เลยแล้วกันนะครับอำนาจแห่งแอดมินจงให้กูขี่มาแล้ว ไม่รู้มันใช้ที่ขี่อะไรอ่ะ บินได้เหรอเฮ้ยแมงกะพรุนบิน <laughs> โอ้โหสุดยอดนี่กับบอลลูนโอ้ย แม่งยิงเลเซอร์ได้วะอ๋อใช้ที่ขี่ wyvern หรือเปล่าวะ กด C กด C ไม่มี คลิกซ้ายคลิกซ้ายอัดแล้วก็จะติด พวกสายฟ้านะครับน่าจะทำให้ stun ได้เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง เอาตายเลยเหรอ เฮ้ย แรงเกินไปปะ มาค่าตลบขึ้นปะเฮ้ยทำค่าตลบตัวอัลฟาได้ด้วยนะ โอ้โหแมงกะพรุนนี่เทพอยู่นะ รู้เป็นแสนว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาเด้มาเด้ ยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์ ล่วงแน่ตัวเนี้ยเดี๋ยวลองเติม damage มา800เอาไป 8,000เป็นไงบ้างเอาล่วงซะแล้ว ต้องลองเยอะๆ ข้างหน้า 20,000 20,000 นี่น่าจะทีเดียว ตัวนี้มันเหมือนตัวน้ำแข็งหรือไม่สีมันแต่ไม่ใช่นะเป็นตัวธรรมดาอ่ะไป ตายก่อนว่าตายก่อนดีโลไฟก็มีเว้ยข้างหลังนี่ดีโลไฟเอาช็อตมัน ช็อตทีเดียวหนีเลยครับเท่าไหร่เนี่ยอุ้ย 200,000อยู่เลยดีโล ตรงนั้นไอ้เคโอ้โหตัวเบ้งเฮงเลยเนี่ยเมื่อกี้ที่เราฆ่าตัวนี้มันก็เลยออกแมงกะพรุนมาเว้ย เอาเรามีหมาป่าพรามหลับอยู่ด้วยของฟรี น่าจะโดนลิงกูแน่นอน อันนี้ช็อตให้ตายก่อน เดี๋ยวกูลองไปช็อตพรามด้านนี้ดูดิเป็นไงบ้างโอ้เดี๋ยว ตัวเคนโทนั้นต้องระวังว่ะ เคนโทนั้นต้องบอกเลยว่ามหาโหดมาก เพราะมันจะทำให้สะท้อน damage มาได้เลือดผมน่าจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ เฮ้ยแต่ว่าเนื้อพรามเรามีจำกัดนะดิประเด็นน่ะที่ไม่อยากจะจับอ่ะไม่ใช่ไร เราต้องจับตัวที่กินธรรมดาก่อนก็คือตัวนี้ กูจะโดนลูกหลงพวกนี้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาปะยังไม่มายังไม่มางั้นจัด เลยเฮ้ยมาแล้ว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 เดี๋ยวเอ้ยมาดิมาดิมาดิมึงมาดิมึงโดนเฮ้ยอย่ามั่วดีโลกู มามึงโดนแน่ ช็อตกูช็อต อุ้ยขึ้นหลายแสนอยู่ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับแต่ว่าสู้ลิงไม่ได้ ยิงไกลได้ว่ะมันได้เปรียบตรงยิงไกลเว้ย โอ้ดีโลรอดไหมดีโลยังอยู่งั้นไอ้ตัวนี้ช็อตมันต่อมันใกล้จะสลบแล้ว เอามันด้วยเลยแล้วกันโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดันกลัวอีก กลัวนานด้วยโอ้มึงกลัวชนิดที่ว่ามันบินมาลงน้ำเลยทุกคน ไอ้บ้าออกมาซะไกลเลยแต่ว่าเมื่อกี้สังเกตเห็นว่าพลังสีเขียวๆระเบิดตรงนี้โหดมากอุ้ยงูเลื้อยสยองเลยเอา ลองดูนี่งูอะไรวะเนี่ยไททันโอโบอา เดี๋ยวกลับไปที่เก่าก่อนโอเคทุกคนผมกลับมาแล้วแล้วก็อยู่ไทแรนัสนะครับหลับไปแล้วครับตอนนี้ ดีงามดีงามจอด ดีโลทำไมยังไม่กินอีกวะเนี่ย อ๋อค่าหิวไม่ลงว่ะ ค่าหิวไม่ลงถ้าใช้ตัวนี้ งั้นเดี๋ยวส่งแมงกะพรุนกลับไปก่อนเดี๋ยวไปเอาลิงมาต่อย ถ้าเอาลิงต่อยนี่รับรองค่าสลบลงแน่ไป นี่นกคูก็มานกคูนี่กูก็เอาวันนี้กูเอาแหลกบอกเลยเอาตีมัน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 เลย ไปไปไปได้โยกัน damage ได้โยเอาตายแล้ว นกคูกตายหรือสลบนกคูกสลบเดี๋ยวมา เดี๋ยวขอทีละตัวเอานี้ก่อน เอาให้ค่าหิวมันลดไม่ลดว่ะเดี๋ยวค่าไหนลดค่าหิววะเนี่ย เอาไม่ได้แล้วอ่ะมันไม่ลดค่าหิวแล้วว่ะ หรือประมาณว่าถ้ามันหลับไปแล้วมันจะลดค่าหิวโดยการใช้ท่าไม่ได้ก็ไม่รู้ น่าจะใช่แหละเอาเรียบร้อยดีโลได้พอดีเอ้า กูยังไม่ทันใช้เลยได้เฉย ตัวนี้ก็ตัวใหญ่อยู่นะหรือว่าขี่ได้วะอ้อมขี่ได้เว้ย ดีโลขี่ได้ครับ ยิงพิษได้โดยการคลิกขวา คลิกซ้ายโจมตีกด X มีไหมกด X ไม่มีอ่ะมึงไปพึ่งบารมีมันก่อนไม่งั้นมึงโดนเล่นแน่ เอาละทีนี้ตัวนี้ต่อ ไอตัวนี้ใส่เนื้อพรามอันเดียวน่าจะอยู่ เนื้อพรามเหลืออันเดียวอันสุดท้ายแล้ว ได้ไหมยังไม่ได้เอาเทมช่วยไปเลยมีตัวเทมอยู่พอดีสีเขียวตัวนี้จัดไปครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้วเอามากลับบ้านกันวันนี้เอาแค่นี้แหละวันนี้ก็แหลกลานมากแล้วนะสำหรับการจับสัตว์ไม่รู้ว่าจะไปได้กันหมดหรือเปล่าทุกคน ไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวเล่นตัวอะไรนั้นก็เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงมีเยอะมากในวันนี้ เรียบร้อยติดเลยทีเดียวสำหรับตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากลองอย่างหนึ่งคือผมจะใส่ costume ให้กับโดโดเล็กตัวนี้เพราะว่าอยากจะรู้ว่าถ้าใส่ costume ไปแล้วเนี่ยมันจะเดินไปด้วยแล้วก็พ่นไฟไปด้วยได้ไหมโอ้โหเหล็กได้อย่างมหาศาลเดี๋ยวถ้าเยอะขนาดนี้เดินไม่ได้แน่ต้องมายืนตรงนี้ อันนี้900กว่าเอามาไม่ได้แล้วด้วยของเต็มอีกแล้วน่าจะเต็มพวกไอ้ hatchet พวกนี้แหละ โอ้ยตรึมเลยเอาแทสมาก่อนที่เหลือทิ้งหมด ไม่ต้องเอาจะได้เก็บของง่ายๆแทสแบ่งมานิดนึง เหล็กมาโอเค เอาเดินได้เฉยเลยว่าเอ้าเหล็กไม่หนักเฉยเลยวันนี้ แล้วก็ essence นี่เดี๋ยวเราจะใส่ไปเลยนะ essence อ๋อน่าจะอยู่ในลิงน่าจะเอาไปไว้ที่ลิงครับตอนนี้ ทีนี้ costume จัดที่200แล้วกันจะได้ไม่เวอร์เกินไป เอาใส่กับโดโดเร็กอินโดมินัสตัวนี้ต้องแปลงร่างเข้าสู่ระดับ Infernal ถ้าจำไม่ผิดแล้วมันจะโคตรโหดมาก ลองดู โอ้ นี่ไงเดินไปด้วยพ่นไฟไปด้วยได้แล้วนะครับแค่ใส่ costume สุดยอดเอามาเรามาดู potion ที่จะกลายร่างเข้าสู่ระดับสุดยอดได้ดีกว่า น่าจะชื่อว่า Infernal นะครับตอนนี้ นี่แหละตัวนี้แหละใช้ Black Pearl เหรอโอ้โห ของ rare ๆทั้งนั้นเลย Prime Blood บัตรมีปะ Prime Blood ตัวนี้เหรออ่ะ Prime Blood นี่ใช้100แต่ผมจำได้ว่ามันมีนะที่ตัวอื่นอะส่วนพวก rare อาศัยไปก่อน rare นี่ฟาร์มได้ไม่ยากนะครับแล้วก็จะมี DNA Dino พวกนี้พิมพ์ Dino น่าจะเจอนะเติมเลยเติมเข้าไปหมด เหลืออะไรวะเนี่ยเหลือพวกหนังพวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยไปรวบรวมนอกรอบ Black Pearl มีไหม Black Pearl ผมว่าน่าจะมีใช้ Elemental Blood แทนไม่ได้เหรอวะ Elemental Blood ก็ไม่ได้ด้วย เดี๋ยว part หน้าผมน่าจะวิวัฒนาการเข้าสู่ Infernal ได้ เดี๋ยวทีนี้ผมไปเอา Essence นี่โอ้ยเพียบเพียบอ่ะ ผมเอามาหมดแล้วนะครับ Essence ที่ใช้อย่างละหนึ่งเพื่อทำการผลิตอุปกรณ์เรียกบอส เติมเติมเติมเข้าไปเลย ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะสามารถ ผลิตของเทพได้คือตัวนี้ โอเคผลิตครั้งหนึ่ง ได้เท่าไหร่ได้12อันนะครับนี่ไงใช้ Summon Eternal Boss ต้องเอาตัวนี้ไปเหมือนเดิม เดี๋ยวท้ายคลิปเราไปกัน ไปเลยไปเลยไปเลยเลยตัวนี้เอาอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะวาง teleport อีกสักเครื่องได้ไหมด้านนี้แล้วก็เขียนว่าบอสจะได้ไม่ต้องเดินอยู่ เสียเวลา มาเลยมาเลย น่าจะหมดแล้วเปล่าไม่รู้ด้วยสำหรับ teleport เดี๋ยวลองดูก่อน จำไม่ค่อยได้หมดไหมเหลือเครื่องเดียวพอดีอ่ะ ลงไปแล้วครับเรียบร้อยเดี๋ยวใส่ชื่อก่อนเฮ้ยไปโดน pick up เฉย rename แล้วก็พิมพ์ว่าบอสโอ้ยโอ้ยโอ้ย แมงตี เฮ้ยแมงแป๊บ มา แมงมาโดน เอาละใส่ของ จริงๆตัวนี้มันน่าจะไม่ต้องเปิดเป็นโฟลเดอร์แบบนี้มันจะได้เห็นชัดๆเนี่ย มันเปิดเต็มๆไม่ได้ ของที่เราต้องใช้ก็คืออันนี้กับอันนี้เติมเข้าไปก่อน มี matrix อ๋อ matrix นี่คือทั่วไปทั่วไปก็จะเป็นการปลดล็อก engram พิเศษ Other มีอะไรบ้างที่ได้ อ๋อ Other นี่คือไอ้คอมปี้ อ๋อเป็นตัว tame คอมปี้นี่หว่า แล้วก็ summon Terra Nova อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โหอันนี้น่าจะโหดวะเนี่ยตัวเนี้ย ชื่อมันเท่มากเลยอลังการเหลือเกิน ส่วนที่เหลือนี่ใช้ของเยอะเป็นพวก Magmasaur Wyvern แล้วก็ Bionic Giga นะครับ ว่ากันทีหลัง ถอยมาที่ Ancient Ancient ก็จะมี Ancient Bigfoot อ๋อมันมีการน็อกเอาท์ได้เพื่อ tame โดยการใช้ Ancient Orb ผมว่าวันนั้นผมได้ orb มาอยู่ เดี๋ยวดูก่อนใช่ตัวนี้เปล่าวะนี่ไง เอาไงดีวะเนี่ยใช้1อัน ลองไหมลองไหมเดี๋ยวดูก่อนมีตัวไหนที่ผมอยากได้บ้าง Ancient Rhino Ancient Dodo Rex เอาตัวนี้มาก่อน ไม่รู้มันออกมาอีท่าไหนเดี๋ยวถอยก่อน ขอถอยมาก่อนนั่นไงเฮ้ยเป็น barrier เดี๋ยวเข้าไปอยู่ก่อน มายังอ๋อ barrier นี่คือน่าจะใช้ในการเรียกระหว่างรอนี่เรากินก่อนดีกว่ารอนานมากมาแล้วทุกคนอ๋อโดโดเล็กเหมือนจะปกติหรือเปล่า ค่าตลบเท่าไหร่ครับอุ้ยค่าตลบ 990,000 4,000 สุดยอดเลยอย่างโหด อุ้ยตีกูเข้าด้วยนี่หว่า ตีกูเข้าด้วย เดี๋ยวยังไงโอ้โอ้โอ้ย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  มาเดี๋ยวแป๊บ กลับบ้านไปเอาตัวจับมาก่อน โอเคข้างหลังอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ไม่รู้ซะแล้วไผ่เป็นไผ่แป๊บหนึ่งกูเอาลิงกูก่อน ลิงกูตัวนี้นี่เดี๋ยวกูวิ่งไปก็ได้หรือว้าไปดีวะ นิดเดียวเองนี่หว่าเอ้ยขี้เกียจว้าแล้วไปพอๆกันแหละ โดดข้ามมาเลยเสียเวลา นะ จะได้ดูด้วยว่ามันจะหายไม่หายแต่ว่าน่าจะไม่หายแล้วมั้งแต่ถ้าหายกูโกรธมึงแน่ยังอยู่ยังอยู่มา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โหเป็นล้านทีเดียวล่วงเลย โอ้โหแล้วโอ้ยโอ้ยทำไมลูกมันเยอะจังวะเนี่ย มันลุม ลูกมันเลือดทั้ง2 ล้าน เราต้องกลับไปก่อน โอ้เสียงดังมากเลยลูกมัน กลับก่อนกลับก่อน อย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่ายังไงผมตีมันไม่ตายอยู่แล้วนะครับผมต้องใช้โกเลมในการฆ่ามันมาแล้วมาแล้วอุ้ยลอยลอย เดี๋ยวเฮ้ยเอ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 ้ยมาเลยมึง ยังไงครับยังไงฝั่งนู้นยังมีอีกครับ วิ่งไวกันเนี่ย ลูกกระจอกวิ่งไวว่ะเอ้ยเข้ามาเข้ามา แสดงว่าเราจับ Ancient ได้จากการ summon นี่ เอาให้เกลี้ยงไปหมดเรียบร้อยทีนี้ มาเลยใส่ของนะครับค่าสลบไปแป๊บเดียวเองลงไปโคตรเยอะแล้วว่ะ มีการรีค่าสลบที่ค่อนข้างไวมาก เดี๋ยวเราต้องใช้ orb ในการจับ orb เรามีลูกเดียวน่าจะอยู่ เรียบร้อยพวก orb นี่มัน drop มาจากบอสใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดขี่ได้เลยบอกว่าวะโอ้ยขี่ได้เลยด้วยเอามีท่าอะไรบ้างพ่นไฟ ตอนนี้เดินไปด้วยพ่นไฟไปด้วยเหมือนจะยังไม่ได้ครับ ต้องใส่ costume ความรุนแรงประมาณไหนไม่รู้กด C กด C น่าจะเรียกสมุนหนูสมุนเพียบ เรียกได้เรื่อยๆป่ะเมื่อกี้มันเรียกมาที่มันตีเราอ่ะเรียกโคตรเยอะเลย นี่ครับออกมาแล้ว แต่เสียงสมุนมันดังนะ แล้วตัวสมุนเนี่ยเลือดเป็นล้านเลยนะครับเลือด2 ล้านกว่า กด X มีเปล่าไม่มีมีท่าประมาณนี้แค่นี้แหละทุกคน3ท่าเลือดมาเดิมๆอยู่ที่น่าจะประมาณ1 ล้านครับ 62,600 แล้วก็ damage 1,000 กว่า ถามว่าโหดมากไหมก็คงจะไม่ได้โหดมากแต่ต้องดูว่า มันจะอัพล่างได้อีกหรือเปล่าถ้ามันอัพล่างได้อีกก็น่าจะโหดเยอะอยู่ โกเลมเดี๋ยวแม่งทิ้งไว้นี่ก่อนแล้วกัน อันนี้กินก่อน เอาละเราจะเดินกลับไปบ้านนะครับพร้อมกับลองพลังไปด้วยตรงนี้พ่นไฟ ไม่โดนไม่โดนไม่ มากินกิน พลังไฟน่าจะไม่แรงมากเว้ย ทำค่าสลบได้หรือเปล่าว่าตัวเราเดี๋ยวลองลงน้ำลงน้ำไวปะ ลงน้ำค่อนข้างช้ากินกินกินมา ชิวๆชิวๆ damage ถือว่าค่อนข้างโอเค นะครับสมดุลอยู่เอาไปโดนผีเสื้อมาเลือดไป damage ไปกับไปการ warp เลยทีเดียว มาที่ dummy ยังอยู่ป่ะยังอยู่นะ damage เรานะครับอยู่ที่เท่าไหร่วะเหมือนจะโหโอ้ย ดูค่าสลบถ้าสลบ800,000เลยเหรอ เฮ้ย damage 600,000ก็สลบ เมื่อกี้ขึ้น800,000 800,000หรือไง 90,000 หรือผมอ่านผิดแต่ไฟนี่ damage แบบ multiple นะครับ เอาละก็สำหรับ part นี้นะก็จะได้ประมาณนี้ยังไงชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กำลังใจกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ